สำหรับในตอนที่ 10 นี้เราจะมาสอนวิธีการใส่ตัวหนังสือลงในคลิปวิดีโอของเรานะครับ ซึ่งมีวิธีการที่ง่ายมากๆ ก่อนที่เราจะไปใส่ตัวหนังสือลงในคลิปวิดีโอของเราเนี่ย ผมจะอธิบายให้ฟังก่อนว่า เมื่อเราต้องการที่จะ ให้ตัวหนังสือมาแสดงบนคลิปวิดีโอของเราเนี่ยสำหรับแอปพลิเคชัน iMovie เราจำเป็นจะต้อง เลือกและตัดคลิปวิดีโอเฉพาะส่วนที่เราต้องการก่อนนะครับ สมมุติว่าคลิปวิดีโอที่เราเอามาใช้เนี่ยยาวประมาณสัก 3 นาที แต่เราต้องการจะให้ตัวหนังสือเนี่ยมันแสดงแค่เฉพาะช่วงของการแนะนำตัวเพียงแค่นั้น เราจำเป็นที่จะต้องตัดคลิปวิดีโอให้สั้นลงเฉพาะส่วนที่เราต้องการให้แสดงตัวหนังสือเข้าใจตรงกันนะครับ ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องเลือกก่อน เดี๋ยวลองดูตัวอย่างไปพร้อมๆกับผมเลย สำหรับคลิปวิดีโอสาธิตในวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงไก่นะครับ ซึ่งเป็นสวนที่บ้านของผมเอง ทีนี้เราจะมาลองทำเป็นตัวอย่างให้ดู ผมต้องการจะให้ มันแสดงแค่เฉพาะช่วงนี้นะครับ ผมก็จะต้องตัดคลิปวิดีโอเสียก่อน เมื่อเราได้ เฉพาะช่วงของคลิปวิดีโอที่เราต้องการแล้ว ทีนี้เราจะมาใส่ ตัวหนังสือกันไปครับ วิธีการเลือกคลิปวิดีโอก่อน จากนั้นให้มาที่นี่ครับ ชื่อเรื่อง จะสังเกตเห็นนะครับว่าจะมี รูปแบบหลาย ๆ อย่างให้เราได้เลือกใช้ ซึ่งแต่ละอันก็จะมีแอนิเมชันมีการจัดวางตัวหนังสือที่แตกต่างกันออกไป สมมุติว่าเป็นอันแรกนะครับ ก็จะมีการเลือกของตำแหน่งของตัวหนังสือให้เรา นะอยู่ 3 อย่าง อย่างอันนี้มีให้เลือกอยู่ 2 อย่างนะครับ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยก็จะมีไม่เหมือนกัน และเราไม่สามารถที่จะกำหนดทิศทางของตัวหนังสือด้วยตัวเองได้นะครับ มันจะมีให้ในเฉพาะรูปแบบที่จัดไว้ให้เท่านั้น ดังนั้นก็จะเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งที่ เราไม่สามารถแก้ไขได้ ในแอปนะ แต่ผมมีวิธีการแก้ปัญหานี้อยู่ นะ ก็อย่าลืมกดติดตาม ช่วงของการสอน iMovie โดยใช้ iPad ไปด้วยแล้วกันนะครับ เอาละทีนี้ผมจะเริ่มทำตัวอย่างให้ทุกคนดู ผมจะเลือกที่นี่เลยครับ เส้นหัวเรื่องตรงนี้ สำหรับการเลี้ยงไก่ก็จะต้องเข้ากับนโยบายของพระราชดำรินะครับ ผมก็จะพิมพ์ด้านบนว่าเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับทุกคนนะ ลองดูลองดู เขียนยังไงวะ นี่ พอเพียงนะครับ เอาล่ะ ผมก็จะพิมพ์ตัวนี้ว่าการเลี้ยงไก่เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับทุกคนนะเห็นไหมครับเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหัวข้อใหญ่การเลี้ยงไก่เป็นเนื้อหาโอเคนะครับขึ้นมาประมาณนี้ และนี่คือช็อตแรกที่เราเลือกไว้ ให้ทุกคน ทำเป็นตัวอย่างให้ทุกคนได้ดูนะครับ เอาละ ทีนี้เราจะมาลองเล่น ให้ทุกคนได้ดูครับ นี่ เห็นไหมฮะ เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าได้ฟังจะ สังเกตนะครับว่ามันจะมีเสียงเอฟเฟกต์นะดังขึ้นมา ให้กับ เวลาเราแสดงตัวอักษรขึ้นมานะครับมันจะมีเสียงเอฟเฟกต์ขึ้นมา ที่เรามาดูตรงนี้ฮะ เราสามารถที่จะปิดมันได้โดยการกดที่เสียง FX ตรงนี้นะครับเปิดหรือปิดเราสามารถทำได้ นี่เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้เองเราก็สามารถที่จะใส่ตัวหนังสือเข้าไปในคลิปวิดีโอของเราได้แล้วครับ อย่าลืมไปหัดทำกันนะ